ฮะ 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 หยัง หืม ฮ้องหยัง ฮ้องหยัง หืม หืม ไห้ละเก่ง
อืมขึ้นฮะ ถูกมากไง
ไห้ละเก่ง
ไปวางที่ไงนี่
อะดือ อะดือดือ อะดือดือ อะดือ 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 ฮ้อนบ่ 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 ฮ้อนอยู่บ่ ไปเข้าห้อง ฮ้อนล่ะ ฮ้อนแล้ว หืม สวัสดีครับพี่น้อง <coughs> สบายดีครับพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ หลังจากที่บ่ได้พ้อกันจักมื้อวะ สองสามมื้อล่ะครับพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้ลงคลิปนะครับก็จักสิถ่ายหยังพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ อยู่บ้านนะครับ สีข้าว สีข้าวแล้วเที่ยงนะครับ เอาหลาน ไปเล่นอยู่กับหลานนะครับ ว่างหั้นจักคราว สิมาพาพี่น้องไปตัดหน่อไม้นะครับ ตัดหน่อไม้ว่ามื้อนี้ว่าสิไปธุระในเมืองนะครับ แล้วก็สิ <coughs> แวะไปเล่นนำอั๋นบ้านนอกในจักคราวครับพี่น้องจั่งสิโง่มาบ้านนะครับ นี่ครับกระต่ากับมีด ว่าสิไป ตัดหน่อไม้ ไปฝากอั๋นครับ อยู่ในเมืองนะมันก็สิหาซื้อยาก หน่อไม้สดๆนะครับพี่น้อง เอาไปแกงนะครับ สิพาพี่น้องไปตัดหน่อไม้แล้วก็ไปเอา ยะนาง แล้วก็ หัวสิไคร้แล้วก็ผักขานะครับ พร้อมแกงนะครับ ไปให้อั๋นบ้านนอกนะครับ ไปฝากเพิ่นบ่ได้ไปหากันโดนแล้วครับ วังใดๆนี่เพิ่นพาบ่าวโอเล่มาเล่นนำอยู่บ้านนะครับ บ้านนี้สิพา สิไปเล่นนำเพิ่นครับพี่น้อง ผมก็บ่ได้ไปไสนะครับอยู่บ้านก็สีข้าว เอาหลาน ซอยแม่ครับ เพราะว่าหลานผู้ใหญ่เปิดเทอมแล้วนะครับบ่มีผู้เลี้ยง ซอยแม่นะครับ ก็สิ พาพี่น้องไปเบิ่งเอาหน่อไม้อยู่ในรกเป็ดนะครับพี่น้องไผ่กิมซุง บ่ฮู้ว่ามันหน่อใหญ่แล้วบ่บุป่านนี้เคยถ่ายพี่น้องเบิ่งคลิปก่อนๆนี่ล่ะครับ ปะ พอหลายก็สิย้ายห่างฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ตะเว็นบ่ายสองสิบ่ายสอง ค่อยหัว อันนี้ มันหน่อไม้มันอยู่รกเป็ดรกไก่นะครับ สิย่างเข้าไปเอา เคยถ่ายพี่น้องเบิ่งดูแล้วล่ะ เป็ดก็บ่ค่อยมีดอก มันตายห่าเบิดแล้ววังก่อนนั่น ฟักแล้วบ่บุเป็ดแม่ตัวนี้ ฟักแล้วครับพี่น้อง ฟักเบิดบ่เบิดบุ ใครอยู่มันได้ม้วนนี้ออกมาใหม่ครับ อาหาร ขังไว้นี่ล่ะบ่ให้ออกหรอก มันสิมาอันนี้กันกับม้วนใหญ่เหลืออยู่ส่ำนี้ล่ะครับม้วนใหญ่ กับเหลือฟักอยู่นี่ตัวหนึ่ง ไก่ก็ตายเบิดครับพี่น้อง เป็นห่า นี่หน่อหนึ่งครับ มัน ได้น้ำบ่ทันได้เต็มที่นะครับฝน ตกเทื่อสองเทื่อหนึ่ง มีสองหน่อ สามหน่อนี่ก็พอกินแล้วล่ะครับพี่น้อง ไปแบ่งตูมตามนำ ห่าเพิ่นอยู่เรือน เดี๋ยวผมตัดเอาก่อนครับพี่น้องนี่ครับพี่น้องเหลือตายห่าอยู่ส่ำนี้ล่ะครับไก่ กำลังเป็นสิเป็นบ่าวเป็นสาว ตายห่าว่านี่ตายไปเป็น แม่หนึ่งตายเบิดครับแม่ลูกหลายๆนั่นที่ผมเคยถ่ายให้เบิ่ง เสียดายก็เสียดาย เดี๋ยวให้มันแพร่ใหม่ครับแพร่ไวอยู่ดอก เดี๋ยวสิตัดหน่อไม้พี่น้องเบิ่ง หน่อไม้นี่ต้องตัดเอาเนาะครับพี่น้อง ไผ่กิมซุงครับ ตัดยากแหน่จักหน่อยครับมันแก่ อืม อืม ตัด นี่ครับ ก่อนนี้มี กำลังหลายครับ ฝนมานำอีกสักเทื่อหนึ่งก็คือสิได้หลายอยู่ครับ ก่อนนี้สิบ่ได้ตัดดอก สิเอาไว้ให้ ไอ้ คันห่า เรือนข้างข้างเพิ่นอยากแกงครับ สองหน่อเนาะ อยู่นี่กับหน่อ นี่ครับ จ่งไว้ ห่าอยู่แถวนี้เพิ่นอยากแกงนะครับ เพิ่นสิมาขอ ก็ให้เพิ่นนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ย้านตูมตามบ่อยู่เรือนนำครับ แต่ว่า <coughs> ก็ได้สามหน่อแล้วครับพี่น้อง ไม้กำลังแตกหลายครับ ไผ่กิมซุง ส่ำนี้ก็ แกงอิ่มแล้วครับ เดี๋ยวไปหาเก็บ ผักขาย่านาง ตัดเอาหัวกี่ไคอะครับ ย่านางก็สิอยู่ข้างโรงสีทางนี่ครับ ย่านางมันเป็นตอเก่ามันน่ะครับพี่น้อง ก็ไปเอาอยู่หน้าบ้านดีกว่า หน้าบ้านงามกว่านี้ครับ เดี๋ยวตัดเอา หัวสิไคก่อนครับ นี่ครับ ไอ้ยานางอยู่หัวเรือนครับ เลือดหลาย อยู่หน้าบ้านครับพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาเครือมันมัดเอาเลยนะครับ แกงแบบบ้านเรานะครับ แซ่บๆ ผักก็เต็มกะตา ไปพี่น้องเดี๋ยวไปเก็บผักอีตู่กันครับ นี่ผมก็พาเก็บยานางอยู่หน้าบ้านนะครับ เสียผ้าหลาน พี่ฟังทางกกดอกไม้ อ่างบัวอีแม่ มันเหี่ยวครับ อีแม่ก็บ่ค่อยได้รด มันแดดนำครับ ยามกลางวันเลารดคุมื้ออยู่ยามมื้อแลงครับ ผักอีตู่ เก็บผักอีตู่ครับ ฮ้อนฮ้อนครับพี่น้อง พอแล้วครับหลาย ผักเต็มกะตาครับ ครับพี่น้องเราก็ไปเก็บผักมาแล้วนะครับ ผักแนวใส่แกงหน่อไม้นะครับ ผักชีไค ใบยะนางครับ ใบนางตู่ ใบนางตู่เดี๋ยวเรามัด เอาตอกมัดนะครับ พร้อมแกงเลยนะครับ งามงามครับพี่น้อง ก็บ่มีหยังสิต้อนกันแล้วครับ เนาะ ยาม <laughs> มัน มัน ผมก็บ่ได้ไปไสเนาะครับ ก็เอาของอยู่เรือนล่ะครับไปต้อนกัน โดนโดนเข้าไปหากันเทื่อนะครับ ผมก็บ่มีเวลาไปไสครับคุมื้อนี้ ว่าสิไปธุระในเมืองก็สิแวะวารินนะครับ วารินมันอยู่ใกล้อุบล ผักขาครับ หรือว่าชะอมครับ งามงามครับพี่น้อง เบิ่ง ยอดใหญ่ใหญ่ พี่น้องเห็นบ่ล่ะ ผักขาครับ อืม เมื่อพร้อมแกงหน่อไม้ครับ ยะนาง ครบเลย นี่ครับพี่น้อง ครบ แกงหน่อไม้ หน่อไม้ก็บ่ทันได้งามปานใดครับ นี่ครับ อ้อ นี่อวบอวบอยู่ครับ มันก็อวบครับ เดี๋ยวให้ไปให้เพิ่นซ่อมเองนะครับ เดี๋ยวมันสิบ่แซ่บนะครับ เอาใส่กะต่านี่ไปฝาก อืม แพ็กผักงามงามไปฝาก อืม ครับพี่น้อง กะต่าหน่อไม้ หน่อหมี่ อืม ครับพี่น้อง งามๆเลยครับ ไป เดี๋ยวไปเอาไปให้เพิ่นอยู่บ้านกันครับ เดี๋ยวผมอาบน้ำอาบในกันครับ พี่น้องฮอดบ้านอันนะ เพิ่นมีเพื่อนบ้านใหม่ครับ อาจจะเพิ่งเฮ็ดแล้ว มั้งครับ เพราะว่าผมบ่มาก็สองเดือน สามเดือน กระต่า ผัก อยู่บ่น้อ แต่ว่ารถมอไซค์อยู่อยู่ เดี๋ยวโทรเอิ้นกันครับ ลูกสมุนหลายขนาด บ่าวอั๋นครับ บ่ได้มาโดน
หลงซอยหลงทาง
บ่ ไอ้เขาเจ้า เรือนเขาเจ้าจนแล้วเนาะ อะ
ไม่เจอจะแล้ว
เอาหน่อไม้มาให้
โอ้ของฝาก
ของฝาก ของฝาก
อ๋อสวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
ตัวเด็กของ
เอ้ย
ของฝากมาตอนเอ้มองมองคนนั่งนี่นะลงมาไอ้บอยมาน้องหมานั่งนี่นั่น
สุดยอดเลย
ลงมาบอกผิด
สุดยอดเลย เขาเจ้าเฮ็ดแล้วโดนแล้วบ่นี่
เขาจะเอามาขึ้นเดี๋ยวมันเดือนหนึ่งนะ
อ้าว เขาเจ้าบ่ทันได้อยู่บ่
แต่ว่าอยู่เนี่ยบ่อยู่เนี่ย
บ่ ฝนตกฮอดกันแล้วบ่เนี่ย
ฝนตกช่วง
อยู่บ้านคือกัน
บ่ายสามมาฮอดบ้านพอดีฝนตกเช้า
บรรยากาศดีดีครับพี่น้อง บ้านอั๋น แวะมาเฮ็ดธุระครับ ก็เลยเอาของมาให้ เอ้ย บักหว้าบ่ทันได้เป็นหน่วยวะนี่
ก็เป็นดอก บาทก็เป็นดอก
เอาเด้อพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง เอาไว้พ้อกัน อี พี หน้าครับ คลิปหน้าครับ ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ